หน้าก็ยังลังกันมาอยู่เขาก็เขาก็เห็นซุ่มมันนี่เบิดเพราะว่าบ้านเขา
ครับ โอ้เนี่ยแต่ว่าผมผมอยากเห็นงูงูใหญ่ตัวนั้นแหล้วนะ
งูหลาย
ที่ว่าพันก่อไฟสามก่อน่ะนะ
นี่ละ ตัวนี้ หลวงปู่บ่ท่านเห็นหลวงหลวงปู่เห็นแต่ตัวซ้ำต้นเสา
ครับ
ที่มันมาพันกดหลวงปู่นั่น
ผมว่างูตัวพันก่อไฟสามก่อมันเป็นงูวีหรือว่ามันเป็นงูทิพย์จะได้ผมว่า
ก็ คนด้นโดนสิเห็นเธอหนึ่งนานๆทีเจอครั้งหนึ่ง งูตัวเนี้ย
ครับ มันเป็นสามมิติใช่บ่พอ
จะว่าใช่ลูกเพราะว่าตรงนั้นถ้าใครหลงทางขึ้นไปบนภูเขานั้นหลงป่าแล้วจะมีหมู่บ้านเปิดรองรับ
โอ
มีเรื่องของเรื่องมัน
้ ครับครับแม่นอยู่แล้วครับ
เจ็ดวันเขาจึงเอาออกมาส่ง คนนั้นจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเป็นหมู่บ้าน
โอ
และเขาก็เลี้ยงดูอย่างดี
้ มันเป็นมิติอีกมิติหนึ่ง
มันเป็นอีกมิติหนึ่ง
ครับครับครับผมเชื่ออยู่ครับสาธุครับ
ทีนี้บัดนี้ พอยงหันปั๊บ เขาก็สังเกตว่ามิตินี้มันมีมันมีอยู่นี้จริงหรือหรือเขาพูดเท็จ
ครับ
ว่ามิติอยู่ที่ภูนมมันคล้ายๆกับแนมไปแนมไปที่ไกลๆเติบนี่มันคล้ายๆกับผู้หญิงนอนหงายมีนมนี่สินะ
ครับครับครับ
นั่นแบบผู้หญิงนอนหงายนั่นแหละเขาเรียกว่าภูนมภูนม แนมไปประมาณสัก กิโลสองกิโลนี่มันจะเห็น เป็นผู้ผู้ยังผู้หญิงนอนหงาย
ครับ
นั่นแหละเขาก็เลยไป ขึ้นไปไปภาวนา ที่จริงบ่บ่คิดว่าอยู่หันเด้ ย่างออกมาจากกันทุ่งใหญ่นเรศวร
ครับ
ย่างย่างไปเรื่อยนะลูกเขาก็ไปเรื่อยเนาะเขาเขาไปผู้เดียวเขาก็ไปพอไปตามสีศึกษามันคำพอมันคำแล้วปั๊บ
ครับ
ก็เลย เห็นต้นไผ่ ร่างสีสลัวสลัวปฏิย่างไปอีกมันก็มืดนั่นนะเดือน
ครับ
ก็เลยปักกลดลงข้างต้นไผ่มันมี เสือกดึงมาจากต้นไผ่ใส่ใส่ต้นไม้ต้นนี้ เลยปักกลดลงนั่นละ พอแต่กำลังที่ทำวัดเนี่ยเฮาแม่นปลาไผ่ที่กระจุย
<laughs>
คือจังคนแลนนี่ไม่รู้ไหม
ป๋า
คือจังคนแลนเสียงคือจังทหารเป็นกองไงบึ้ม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 นะ
ครับ
หยุดกึก เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยต้นไผ่อยู่หม่องที่เฮาหันหน้าเข้าไปนั่นที่เฮาผูกต้นกดนั่นว่ามันเสียงว่ามันคนเขย่าน่ะนะลูก
ครับ
ใบไม้นี่ขูสดๆเลยเด้บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามเลย
มันเป็นยังไงครับ อ๋อคล้ายๆว่าอีกมิติหนึ่งน่ะบ่ครับ
นะเออพอก็เลยห้อยมันคือแปลกๆเนาะอ่ะอย่าเบาๆหน่อยสิถ้าจะมาฟังไอ้สวดมนต์ไหว้พระหรือทำวัด
อ๋อ
ไอ้ร่วมกันกับครูบาอาจารย์ก็เบาๆหน่อย
ครับ
ก็ค่อยเงียบลง
โอ้เขาพากันมาฟัง
งานก็ค่อยเงียบลงได้ได้ยิน
ฟัง โอ้
ตอนแรกก็บ่ได้ยินเด้บ่ได้ยินคำลำลือว่าจังซี่ ก็เลยปั๊บล่ะยามมื้อเช้าได้บิณฑบาตบ้านมันมีบ้านอยู่สามหลังอยู่หั่น
ครับ
ทางย่างเข้าไปพอได้บิณฑบาตบ้านสามหลังฉันแล้วก็ ก็เลยถามโยม เมื่อเมื่อเมื่อไอ้แถวเนี้ยน่ะมีพระเคยมาอยู่ไหมไม่เคยมีสักที
อืม
แต่ว่าคนไปไถไร่ไถนาเนี่ย มันจะมี คลองระฆัง
ครับ
ติดฐานไทยขึ้นมา
เออ
และบางทีก็มีแจกันมีอะไรที่เป็นทองเหลือง
ก็ถ่ายวัดเก่าบ่ครับ
แม่น มันอยู่ในภูเขามันเป็นวัดเขาจังไดแต่ว่าเขาฝันน่ะ
ครับ
พ่อพวกนั้นมาฝันเขาก็จำมาธรรมดาเขาเลยฝันฝันว่ามันเป็นสถานที่วัดเก่า ตรงที่สันคูข้างบนเนี่ยมันจะมีต้นต้นโพต้นหนึ่ง ต้นโพต้นนั้นมันจะเป็นอยู่ช่วงขอบ ของสันเขื่อนเพราะในสมัยก่อนจะมีการตั้งวัดตรงนี้ ฝันฮู้จักเบิดบ่งไดตั้งกุฏิบ่งไดตั้งศาลาฮู้จักเบิดแม่
ครับ
ฝันนั่นล่ะก็เลยไปบิณฑบาตยามมื้อเช้าก็เลยถามเขาไปเผยนะ
ครับ ครับ
แค่ฝันธรรมดาเนาะในฝันอะไรไป โอ้ยมันไม่มีวัดหรอกท่านพระอาจารย์ เขาได้ว่า
ครับ
มันไม่มีวัดแต่ว่าเวลาคนไปไถไร่ไถนาถ้าไปไถสวนไถไถไร่จะเป็นอย่างนี้นะ นั่นแหละก็แสดงว่ามีวัดมันจึงจะมีแจกันมีอะไรที่เป็นทองเหลือง
ครับ
ได้บอกเขานะ
ครับ
วันนี้ก็เลยถามว่ามันเป็นยังไงเรื่องของของภูนี่เขาเลยรอถูกฟังอุ้ยมันเป็นมิติอีกมิติก็เลยบอกได้บ้านเนี่ย
ครับ
อืมโอ้ถ้าอย่างนั้นก็พาอาจารย์ขึ้นไปข้างบนหน่อยได้ไหม
อืม ครับ
อ่าแกซื้อโยมอ่อนครับครับครับเดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จผมจะไปหาอาจารย์นะ
ครับ
ก็เลยให้หมอนี่แหละหมอออดนี่ นำผ้ายางขึ้นสันเขา ไปเห็นทุกจุดคือจังของฝันเบิดทุกหม่อง
อืม
มีเขื่อนกั้นอยู่หัน
หลวงปู่เคยเฮ็ดอยู่หั้น
แม่นมันเป็นสันผู้เขื่อนคือเขื่อนเนี่ยมองร่องน้ำแล้วก็มีต้นโพอยู่หันพอดีคือฝันนี่
ครับ ครับ
ว้ายมันคือเป็นอย่างสี่นอท่านบอกก็เลยว่าเอ๊ะข้างบนนี่ไม่เคยมีพระมาอยู่หรืออะไรเลยเหรอไม่มีไม่เคยมีพระผ่านมาสักทีเพราะผมมาอยู่นี่ยี่สิบปีแล้ว
อืม
ไม่เคยมีพระเจ้ารูปไปอยู่หัน ผ่านไปหันได้เถื่อ พาเดี๋ยวเดี๋ยววันวันใหม่อาจารย์จึงจะไปนะเดี๋ยวก็ขึ้นไปข้างบนก่อนเขาก็เลยมาบอกเขาก็เลย เขาก็เลยกลับเขาก็เลยมาเอาพวดเอายังขึ้นไปข้างบนไปอยู่ต้นโพธิ์ต้นนั้น
เออ
นั่นละ
ทางหลวงคอแห้ง
คืนแรกเลยบาดนี้โอ้ยถ้าจะไปนอน โอ้ยมันเสียงอีหยังมัน
ใจเย็นๆข้างล่าง ลวกไก่
แนมบอกว่านะกดบี้งูว่ามันขี่กระเดียนมันหลายหลาย
ป๊าด โอ้งู
บาดนี้ย่ามมือแรงย่ามอันนี้แต่ได้วันอ่อนบาดนี้ลูกเอ้ยกำย่ามมือเศร้างูเห่าปวกไม่ลูกตัวไล่ๆนั่น
ครับ
ว่ามันขี่กระเดียนชกกันอยู่
ป๊า ด คือหลายแท้
งูกระบกงูกระบางูกินกันเจ้าอยู่หัน
เอ้า คือว่าเป็นจั่งซั้นครับ
มันมันมันจะว่ามันเป็นป่าป่าที่คนบ่กล้าเข้าไป
อยู่ใกล้บ้านพี่ยุพินไงคะ
อืม
ยุพินอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ผู้ใด
เจ้าค่ะลูกไปบ้านพี่ยุพินแล้วมองเห็น
อ่า
หนูก็เลยลูก
นั่นแหละ อยู่คนละฝั่ง
เจ้าค่ะ
เอาทำไมได้ไปบ้านยุพิน
ไปตั้งแต่ปีก่อนก่อนที่ตาสมบูรณ์มา
อ๋อ นั่นนั่นแหละนั่นแหละ มันจะเป็นเป็นอีกมิติหนึ่ง พอไปพอขึ้นไปสวดมนต์ทำวัด อู้ ถ้าช่วงเย็นประมาณหกโมงนี่ นี่ก่อนจะพบค่ำ เสียงเดินแล้ว แต่มองไม่เห็นตัวนะลูกนะ
ครับ
เห็นจะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มดำ ไปเหมือนกับ เหมือนกับที่เขาทำเอฟเฟกต์อะไรดำๆ
อ๋อเห็นเป็นเงาเงาเฉย
นั่นแหละ ใช่ลูก แต่ว่าเสียงเดินนี่เหมือนกับฝึกทหาร อุ้ยพ่อมันเคยเห็นว่าอะไรมันจะโหดขนาดนั้นเลย บึ้มบั้มบึ้มบั้มหมาพวกหมาหมาแถวบ้านมันจะขึ้นไปกินพวกก้างพวกอะไรนี่ ไม่กล้าอยู่เสียงหมาวิ่งเลยมันกลัวผี เวลาเขาช่วงเย็นเขาจะเดินขึ้นภูไป ช่วงเช้าช่วงประมาณตีสามตีสี่เดินลงจากภู
ๆครับ อืม
จะอยู่อย่างนี้ทุกวัน
ครับ
ไม่มีคำว่าเว้นแม้แต่วันเดียว
เป็นวิญญาณอะไรเงี้ยหลวงปู่
เป็นพวก กายทิพย์ชั้นจาตุม
อ๋อ เป็นพวก
และบางวันนี้ก็จะมีเสียงเหมือนกับเสียง ยนต์เสียง รถ อยู่บนอากาศวืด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 มาแล้วก็มาจอด นิ่งอยู่บนปลายไม้ที่หลวงปู่จำจำพรรษาและหลวงปู่นั่งภาวนาเนี่ยจะเห็นปกติเลย
โอ้เห็นพี่หนุ่มแล้วค่ะ
ไม่เคยเห็นลูก นั่นหลวงปู่ยังอยู่นาน
สาธุ
อัศจรรย์นะ
ครับ
ตรงนั้นแหละ สดๆร้อนๆเลยอู้ขนาดบิณฑบาตกลับมานี่เสียงปลาตามมาแล้ว ยอมรับเลยตรงนั้นนี่แหละบ้านใหม่ราชเจริญ